สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์การดาทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมปี 2564 ของชาวราศีเมษชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม อาจารย์อยากให้เราฟังเป็นแนวทางนะ สิ่งไหนดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวก จะได้ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนไม่ดีเราก็กลับไปปรับปรุงแก้ไข นำคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ รับฟังแล้วก็อย่างงมงายนะ ให้รับฟังอย่างมีสติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น นี่ก็เป็นคำทำนายเดือนสุดท้ายของปี 2564 อีกไม่นานเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว ต้อนรับสู่ปี 2565 ปีขาน แม้ว่าปีนี้เราอาจจะพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆ พบเจอกับความยากลำบากต่างๆมาก็ตาม แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะ ก็ถือว่าพวกเราเก่งมากๆ อาจารย์เชื่อนะว่าสิ่งดีๆ โอกาสดีๆกำลังรอคอยเราอยู่ในปีหน้า เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ว่าก่อนปีใหม่ในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีเมษจะพบเจอกับอะไรบ้าง หรือควรจะระวังป้องกันอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Capacity to love Inside Cultivation The Star ควีนถือเหรียญ 6ถ้วย 5เหรียญ 6เหรียญนะคะ Empress Dread 5ไม้เท้า 2ถ้วย ใบสุดท้ายนะคะ 8ไม้เท้า มาดูดวงโดยรวมกันนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษมีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การประกอบอาชีพต่างๆ ต้องทำยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมาย ต้องทำงานให้เสร็จทันเวลาที่ได้กำหนดเอาไว้ ช่วงนี้ก็อาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะ แต่ถึงยุ่งยังไงชาวราศีเมษก็ยังพอมีเวลามาทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เพื่อผ่อนคลายนะ บางคนอาจจะเล่นดนตรีเล่นกีฬาหรืออาจจะดูหนังฟังเพลงนะ ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ มันก็จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย มีจิตใจที่แจ่มใส ไม่เครียดจนเกินไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ บางทีเราทำงานหนักมาก เครียด วิตกกังวล ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยคลายความกังวลลงได้ จะทำให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้น มีเพื่อนเยอะขึ้นนะ มีสังคมในตอนนี้เราต้องพยายามดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาหาตัวเองเยอะๆนะคะ พยายามคิดดีทำดีอยู่ตลอดเวลา แล้วความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ไพ่ยังสื่อถึงการได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากคนรอบตัว ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาใดๆก็ตาม ก็จะมีคนมาช่วยมาแนะนำแนวทางแก้ไข มาช่วยดึงคุณให้หลุดพ้นจากความยากลำบากคุณจะไม่รู้สึกเดียวดายเหมือนที่ผ่านมานะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งมีโอกาสที่ดีมาเสนอให้กับตัวคุณ ก็ขอให้คุณรีบคว้ามันเอาไว้นะคะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้แสดงความรู้ ความสามารถ และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ขอเพียงคุณอย่าลังเลที่จะลงมือทำนะ มันอาจจะต้องลองผิดลองถูกอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณมีความพยายามอดทน ไม่หยุดกลางคัน โอกาสสำเร็จมีแน่นอนแล้วมันจะส่งผลทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ขอให้คุณกล้าที่จะลงมือทำเถอะนะ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ มีโอกาสเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้อง ได้พบปะเพื่อนฝูงหรือเพื่อนเก่าๆสมัยเรียน ได้ไปสถานที่ที่เราไม่ได้ไปมานานนะ หรือคนที่เราไม่ได้เจอมานาน ก็มีเหตุให้ได้มาเจอกันอีกครั้ง หรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นปัญหายืดเยื้อยาวนาน ไม่จบสิ้นสักทีนะคะ ก็จะได้ข้อสรุป ได้ข้อยุติแก้ไขมันไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี หรือเป็นเรื่องที่เก็บงำมานานนะ ก็จะถูกเปิดเผย คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ในใจที่ไม่อยากบอกใคร เก็บไว้เพียงคนเดียวนะ ถ้าเก็บไว้นานก็อาจจะยิ่งแย่กันไปใหญ่ สู้คุณระบายมันออกมาให้คนในครอบครัว ให้คนที่คุณไว้ใจได้รับฟังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆแค่คุณได้ระบายมันออกมา ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีนะ โล่งใจขึ้นมาได้บ้าง อย่าเก็บปัญหาและความทุกข์ไว้เพียงคนเดียวนะคะ ทุกปัญหามันมีทางออกของมันเสมอ เพียงแต่ว่าคุณมองเห็นมันหรือเปล่านะ ว่างๆก็ควรไปทำบุญนะคะอาจจะทำบุญลงศพนะ ตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อานิสงส์จากการทำบุญลงศพนั้นใหญ่หลวงมากๆ ช่วยเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่ง ทำให้เคราะห์ร้ายจากหนักเป็นเบาได้ พยายามคิดดีทำดีเอาไว้นะคะ มันก็ทำความดีอยู่เสมอนะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวก็จะปกปักรักษาและคุ้มครองให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆไปได้นะคะ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของการงาน หนึ่งดาบ The High Priestess Tower เด็กถือเหรียญ หนึ่งถ้วย ก็เป็นเดือนที่การทำงานการประกอบอาชีพต่างๆ อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ อาจจะด้วยเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะ ต้องเคลียร์อะไรหลายอย่างให้มันจบ อาจจะดูยุ่งๆหน่อยช่วงนี้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงแม้เหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วเกิดความสำเร็จ เหนื่อยแล้วได้เงินได้ทองกลับมานะ แต่บางคนอาจจะต้องทำงานภายใต้ความกดดันต่างๆ อาจจะเกิดเบื่อหน่าย ไม่อยากที่จะทำแล้วนะ อยากจะลาออกสักทุกวันเลย ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณพยายามอดทนเข้าไว้ อย่าใจร้อนหรือตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่น เพราะคุณอาจจะเสียใจในภายหลังได้ คุณยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอีกเยอะนะ ใครที่ทำงานประจำกินเงินเดือนก็ต้องอดทนให้มากๆ ช่วงนี้ต้องเกาะงานประจำเอาไว้ เกาะไว้ให้แน่นๆนะคะ เครียดแต่มีเงินใช้ก็ยังดีกว่าเครียดแล้วตกงานแถมไม่มีเงินใช้อีกนะ มันจะเครียดมากกว่าเดิม ก็พยายามคิดให้ดีๆนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับ ช่วงนี้ก็ยังพอไปได้ดีอยู่ โดยเฉพาะใครที่ขายของผ่านสื่อออนไลน์นะ ยอดขายดีพอสมควร แต่ก็ไม่เหมาะที่จะขยับขยายอะไรเพิ่มเติม อย่าลงทุนอะไรเพิ่มในช่วงนี้นะ ทำแบบพอดีตัวไปก่อนดีกว่า แต่ยังไงคุณก็สามารถประคับประคองธุรกิจของคุณไปได้ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้าง แต่คุณก็เอาตัวรอดได้เสมอนะคะ ใครที่ตกงานนะกำลังหางานทำอยู่ ช่วงนี้งานก็อาจจะหายากสักหน่อยนะ แต่ก็อย่าได้ละความพยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น และก็อย่าเลือกงานมากเกินไปนะ อะไรที่เราพอทำได้ ทำไปก่อนดีกว่านะเราอาจจะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่อยากทำก็ได้ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะพยายามเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะเห็นโอกาสเห็นความสำเร็จในวิกฤตเสมอสู้ๆนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสามารถก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆไปได้เรื่องของการเรียนนะนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็ต้องเรียนหนักอยู่เหมือนกันอาจจะเกิดความเครียดความท้อแท้ใจได้ก็พยายามอดทนเข้าไว้ตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะเรียนเสร็จแล้วก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะเรามีโอกาสได้เรียนหนังสือก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่คุณพ่อคุณแม่ได้คาดหวังเอาไว้ท่านยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้เรามีโอกาสได้เรียนหนังสืออยากให้เรามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะไม่อยากให้ลำบากเหมือนท่านดังนั้นเราก็ต้องตั้งใจเรียนใฝ่หาความรู้อยู่เสมอนะคะทำตามเป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จสานฝันของคุณให้เป็นจริงให้ได้นะมันไม่ยากเกินความสามารถของเราคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ ยิ้มมาดูในเรื่องของการเงินกันต่อ อัศวินเหรียญนะคะ2เหรียญ8ดาบ เดวิล 1เหรียญ การเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะรายได้ยังมีเข้ามาเรื่อยๆให้คุณได้อุ่นใจอยู่บ้างคุณก็สามารถประคับประคองสภาพคล่องทางการเงินได้เป็นอย่างดีมีปัญหาเรื่องเงินยังไงคุณก็สามารถหาเงินมาหมุนได้ทันเวลานะได้ทันใช้จ่ายตลอดแต่ยังไงซะก็ต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมนะจะมาหมุนเงินทุกเดือนก็คงจะไม่ดีแน่ก็ต้องรู้จักใช้จ่ายเงินให้รอบคอบถ้าทำได้รับรองเลยว่าคุณจะไม่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินในอนาคตอย่างแน่นอนก็พยายามจัดสรรรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะถ้าตอนนี้คุณใช้เงินเก่งเกินตัวนะก็ใช้เงินซื้อของที่มันไม่จำเป็นโดยเฉพาะพวกช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะบางคนเครียดเลยช้อปปิ้งแก้เครียดอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะอาจจะเครียดมากกว่าเดิมเพราะว่าเงินไม่พอใช้ไพ่อยากจะสื่อเตือนให้คุณต้องเริ่มที่จะประหยัดเงินได้แล้วนะจะปีใหม่แล้วต้องเข้มงวดในการใช้จ่ายเงินได้แล้วจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้อีกแล้วเป็นช่วงที่คุณต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมมากกว่าเดิมนะรวมถึงการตัดสินใจที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะก็ต้องวางแผนให้ดีคิดให้ดีๆก่อนที่จะจ่ายเงินเราออกไป ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ บางทีอาจจะถูกหลอกให้ลงทุนนะ เราก็อย่าเชื่อใครง่ายๆ พยายามมีสติเยอะๆ และช่วงนี้ก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนค่อนข้างสูง อาจจะให้แล้วให้เลยนะ เป็นเหตุให้เงินไหลออกอาจจะเกิดภาวะหนี้สินแบบจำยอมนะ แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้ใครด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องเราก็เถอะนะ เราป้องกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะ ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด ถ้าคุณไม่ประมาทนะ การเงินของคุณก็จะไม่มีปัญหาเลย ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะ ถึงแม้เงินจะไหลออกยังไง ไม่นานเงินก็จะไหลเข้านะคะ ไหลเข้ามามากกว่าเดิมอีกด้วยนะ ส่วนเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคนะคะค่อนข้างโดดเด่นดีทีเดียวนะ มีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดฝัน เข้ามาแบบฟุกๆนะ เลขนำโชคก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพร หรือใครที่มีโอกาสได้ไปไหว้พระในที่ต่างๆนะคะ ไปเที่ยวตามวัดทำบุญนะ จะเป็นวัดไหนก็ได้ ก็ลองเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ที่เขาขายในวัดนั่นแหละนะ สักใบสองใบ ก็เปิดประตูดวงประตูโชคลาภนะคะ มีโอกาสโชคดีต้อนรับปีใหม่ได้เหมือนกันนะ นี่มาดูในเรื่องของความรักกันต่อนะคะ The Moon นะคะ 10 ดาบ เด็กถือไม้เท้า คิงถือถ้วย ใบสุดท้ายนะคะ 4 ไม้เท้า ความรักของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่รักมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้คู่รักก็ต้องระวังมีเรื่องผิดใจกันนะ โดยเฉพาะการพูดจาต่อกัน จะพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะ บางทีพูดออกไปแล้ว ก็อาจจะไปกระทบจิตใจหรือไปจี้ใจดำของคนรักก็ได้ ช่วงนี้คนรักของคุณค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน มีขึ้นมีลงนะ เอาใจยากคาดเดายาก ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอารมณ์แบบไหน แต่ก็เพราะรักนะคุณจึงต้องเป็นฝ่ายยอมทุกอย่าง เพื่อให้สามารถคบกันไปต่อได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบนั้น ก็ต้องระวังการใช้อารมณ์ต่อกันนะ พยายามใจเย็นๆ พูดจากันด้วยเหตุผล อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะ อย่าให้ปัญหาภายนอกมาทำลายความรักของคุณสองคนได้ พยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้ดีๆ ในยามทุกข์ยากอย่างเงี้ย ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เสมอ คุยกันเยอะๆนะ อย่าต่างคนต่างนิ่ง บางทีก็ต้องลดความเป็นตัวเองลงบ้าง เพื่อทำให้ความรักมันดีขึ้น คู่รักที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานนะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างเรียนรู้กันและกันอยู่ ก็ต้องพยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุด คนรักของเราเขาชอบเราในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นยังไงก็แสดงออกไปเลยนะ การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ซึ่งกันและกันตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่า ที่จะรู้กันทีหลังนะ ถ้ามารู้ทีหลังก็อาจจะมีบางเรื่องที่ต่างคนต่างรับไม่ได้ และอาจจะเกิดปัญหา ต้องให้รู้ข้อดีข้อเสียกันและกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังสำหรับคู่รักที่แต่งงานแล้วนะคะ ที่อยากจะมีลูกมีบุตรนะ ก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรไว้เชยชม บางคู่อาจจะรอคอยการมีทายาทมานานแล้วนะ พยายามมานานแล้ว ก็จะประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดนะ ชาวราศีเมษ ใครที่เป็นโสดมานานก็มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสเจอคนที่ใช่ที่จะทำให้คุณรู้สึกดี เป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกับคุณ ชอบอะไรเหมือนๆกันนะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้อยากรู้จักกันมากขึ้น อาจจะเจอกันจากการเดินทาง ทำงานร่วมกัน หรือรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ เขาคนนั้นก็จะเป็นทั้งเพื่อน เป็นที่ปรึกษา เป็นทั้งแฟน ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณที่ขาดหายไปให้ดีขึ้นนะ อาจจะด้วยคุณเป็นคนที่น่าสนใจ เป็นคนเปิดเผย มีความรับผิดชอบตรงไปตรงมา ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดพลังงานดีๆ คนดีๆให้เข้ามาหาตัวคุณ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะว่าจะเปิดใจรับหรือเปล่า เพราะคนโสดชาวราศีเมษบางคนอาจจะไม่สนใจในเรื่องรักๆใคร่ๆสักเท่าไหร่ คนที่เข้ามาก็คงแค่อาจจะคบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ เรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อน ตอนนี้ก็อยากโฟกัสเรื่องอื่นก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน การเรียน การทำมาหากินนะ หรือดูแลคนในครอบครัวให้ดีก่อน ส่วนเรื่องของความรักก็อาจจะพักไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสุขภาพกันต่อนะคะ The Fool 5ถ้วย แล้วก็ The Sun นะคะ สุขภาพโดยรวมนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ดูคุณจะไม่ค่อยเป็นอะไรนักนะ แต่อาจจะติดที่คุณเป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวลนะคะ ใครพูดอะไรนิดหน่อยก็เก็บเอามาคิดละนะ กังวลไปต่างๆนานา บางทีเรื่องไม่เกิดเลยนะ ก็คิดล่วงหน้าไปแล้ว เราก็ควรจะปล่อยวางบ้างนะคะ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ เราก็ต้องลดความคาดหวังจากสิ่งต่างๆลงบ้าง อย่าไปคิดมากนะคะ ปวดหัวเปล่าๆ พยายามทำจิตใจให้สบายๆเข้าไว้นะ หาสิ่งดีๆทำดีกว่านะ จิตใจจะได้เบิกบาน ไม่ฟุ้งซ่าน ควรไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะ จะได้ไม่เครียดนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษก็ต้องระวังเรื่องการใช้สายตาด้วยนะ ทำงานจ้องคอมนานๆ เล่นมือถือทั้งวัน อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะตาของคุณอาจจะล้าทำให้สายตาสั้น หรือจอประสาทตาเสียได้ ดวงตาของเราเป็นอวัยวะที่สำคัญ เราก็ต้องดูแลให้ดีนะ พยายามละสายตา พักสายตาบ้าง เพื่อรักษาดวงตาของเราเอาไว้จะได้อยู่กับเรานานๆนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษ ประจำเดือนธันวาคมปี 2564 ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย และคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะว่าการทำนายมันจะตรงกับทุกๆคน แต่อาจารย์หวังอยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกดีๆ ได้รับพลังงานบวกกลับไป เพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นสู้ๆนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ต้องสู้กันต่อไป นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะ ใครที่คิดจะทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำ ทำตามความฝัน ทำตามความตั้งใจของคุณ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ขอให้เราทำให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถ และไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องร้ายๆอะไรมาก็ตามนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ ขอให้เราสู้ต่อไป พยายามต่อไปนะ ไม่นานสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะ มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ เฮงเฮงรวยรวย ต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ